พี่
วันนี้ยอดขายเท่าไหร่
ขายก๋วยเตี๋ยวครับ มาครับอยู่ตรงที่ย่าน
เอารถใส่นี้เลยแล้วก็นี้ใส่
วันนี้กี่ชามจะขายกี่ชาม
วันนี้ขายสัก 2,000 ชามครับ
ขายออกมากี่ชามสอง
บินเดลิเวอรี่ใครรับอ่ะ
Delivery ทานเผ็ดได้ไหมครับ ทานเผ็ดได้ไหมครับ
ได้ยัง ได้ยัง
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
เร็วๆไม่ทันแล้ว
อ่ะ
ตอนนี้บินเยอะมากนะครับพี่ทำสิครับอย่างนั้นอะ
ตอนนี้บิน
ถ้าบินเยอะผมก็คงไม่ทันแน่นอน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชวนมาซื้อชวนมาซื้อ
มาซื้ออยู่ตรงที่ไหนครับ
ตลาดกลางอารี
ตลาดกลางอารีนะฮะมากันได้
ช่วยหน่อยวันนี้ต้องขายได้2,000 ชาม
เป้าหมายวันนี้นะครับ 2,000 ชามนะครับ ใช่ไหมเฮียตู่ เฮีย โอเฮียแบตเฮียจะหมดแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
แบตเฮียเหลือ7อ่ะ
ไม่เป็นไรซัมซุงแบต โอ้ ขอโชว์ skill นี้หน่อย
มาโชว์ไหน
ผมไม่ได้ทำเล่นๆนะผมขายจริงนะครับ
เส้นเล็กหมูน้ำตกเผ็ดปกติ
เตี๋ยวไหมคะ
เส้นเล็กหมูน้ำตก เผ็ดปกติพิเศษโอเค
นี่จ้ามากินกันได้นะจ๊ะ
เฮียเส้นเล็กเส้นเล็กเส้นเล็ก
อ่ะพี่ครับเอาไปอย่างนี้เลยฮะ พี่ครับ
ใส่ถุงใส่ถุง
ประหยัดรักโลกครับ
ถุงอยู่ไหนนะครับ
น้อง
เส้นเล็กหมูน้ำตก
สบายเลยนะมาช่วยเร็ว
แสดงว่าใส่ทุกอย่าง
สบายเลยนะช่วยกันเร็ว
เฮ้ย พิเศษหรือธรรมดานะ ออเดอร์เมื่อกี้อยู่ไหนนะ เส้นเล็กหมูน้ำตก
เส้นเล็กหมูน้ำตก
เผ็ดปกติพิเศษ
เผ็ดปกติพิเศษ โอเคเส้นเล็กหมูน้ำตก
พิเศษพิเศษพิเศษเลย
เส้นเล็กหมูน้ำตกวันนี้เอาใจคนทางบ้านหน่อยนะใครสั่งได้เยอะกว่าปกตินะฮะเจ้าของร้านบอกใส่เยอะๆได้เลย
อยากให้เท่าไหร่ก็ให้เลย อุ้ยรถบัสมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
รถบัสมาเลยเหรอ ทัวร์ลงเหรอ
บอกมาซื้อเลยเดี๋ยวขายถึง4 โมงนะ2,000 ชาม4 โมงทำได้
นี่นะครับ
ขยับกล้องหน่อยขยับกล้อง
ถ้าทำได้เอาร้านนี้ไปเลย
ถ้าทำได้ในร้านนี้เลยเหรอ
อ่ะพี่อู เฮียตู่เส้นเล็กหมูน้ำตก โอเค มาครับมากันได้มากันได้นะจ๊ะ
ใส่แยก อ๋อ โอเค
มากันได้มากันได้
มาโอเค
หิวไหมครับใครอยากทานก๋วยเตี๋ยวนะฮะ แล้วก็ ผักบุ้งแยกกระเทียมเจียว ข้อผักบุ้งด้วย ใส่อีกอันหนึ่ง
หมายถึงว่าแยกกันเหรอ
ครับแล้วก็มีชาดำนะครับของหวานมีชาดำกับขนมถ้วยครับ
แก๊ปมาเลยครับ
อันนี้อันแรก
ทำไม่ทันแล้วครับทุกคนไม่ต้องมาแล้วฮะทำไม่ทัน เฮ้ยปิดไลฟ์เลยทำไม่ทันแล้ว
อันนี้ใส่เส้นยังไม่ยัง
ยังเขาแยก แบตหมดแล้วอ่ะ โหเถ้าแก่น้อยมากเดี๋ยวนะ พี่ผมได้ดีละ
พี่ผมอยากรู้ว่าครับว่าสมมติถ้าเป็นแบบนี้อะฮะ
ผักบุ้ง
แบบนี้คือแยกกันใช่ไหม
เพิ่มผักบุ้ง
เฮ้ยลูกค้ารอลูกค้าตามลูกค้า
เพิ่มใช่ไหมครับ มาเพิ่ม
ไปไหนนี่เหรอ
แสดงว่าต้องใส่เส้นไปเมื่อกี้ ใส่เส้นไปในเมื่อกี้มันก็ไม่ได้ใส่เกาเหลา
เออบอกเขาเลยพี่บอกเขาเลยค่ะ ลูกค้าตามแล้ว
ผักบุ้งแยกงั้นแสดงว่าพี่ต้องใส่ใน
ลูกค้ารอแล้วเขารีบ
อ๋อ
ถุง
ถุงอยู่ไหน
ไม่ครับ
ถุง
ไม่ใช่
ของเขาอยู่ไหนนะของเขาอยู่ไหน
เออ เส้นเล็กเล็กน้ำตกครับ
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวทำให้ใหม่ครับ
เอ้าเล็กน้ำตกเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ
หายไปไหนอ่ะ
อ๋อ เหรอครับคือหน้าร้านคืออันนั้น
ใช่ใช่ใช่ อุ้ย พี่มันเปื้อนอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวได้นะครับ พี่
ฮะ
ที่รอยเท้า
พ่อค้าหล่อวันนี้พ่อค้าหล่อ
สวัสดีครับ
อ่ะเรียกลูกค้าแล้วเรียกลูกค้า
สวัสดีครับลูกค้า ซื้อก๋วยเตี๋ยวหน่อยเลยครับจานละ200เองมา
เดี๋ยวนะ โทษทีครับ
เฮ้ยสั่งเลยค่ะสั่งเลย
นี่นะครับ พี่ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอ้ยแถมยากหน่อยครับ อ๋อคนนั้นด้วยเขาบอกคนนั้นด้วยไม่ใช่คนนี้ คิดเงินยัง
อ๋อใช่ครับเท่าไหร่นะครับ
พี่เจ้าของร้านพี่
อ๋อ ไหนนะครับพี่
ให้ลูกค้าไปคิดเงินตรงนี้ไหม
อ๋อคิดกันตรงนี้ได้เลยครับพี่
ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายมีส่งไหม
ตามมาตามมา
อย่าตามมาฮะอุ๊ยขอบคุณกาแล็กซี่ฮะไม่เอ้ยไม่ขายแล้วกาแล็กซี่ได้เงินแล้ว